สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมีเมนูแซ่บๆมาฝากทุกคนกันนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำผัดกะเพราเห็ดออรินจินะคะ ซึ่งเห็ดก็มีโปรตีนสูงนะ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เราทำเมนูเห็ดไปหลายเมนูแล้วนะ บางครั้งเราก็อาจจะเบื่อนะคะ เอามาต้มยำ เอามาผัด หรือว่าเอามาทำห่อหมก บางครั้งเราก็ทานกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ วันนี้พี่อ้อก็เลยจะเอาเห็ดออรินจิ มาทำผัดกะเพราเห็ดค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่พี่อ้อเคยทำทานเป็นประจำนะคะ พี่อ้อทานแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ก็เลยจะชวนทุกคนมาทำผัดกะเพราเห็ดออรินจิกันค่ะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ พี่อ้อก็จะหั่นเห็ดออรินจิเป็นชิ้นขนาดพอดีคำแบบนี้นะคะ เห็ดออรินจิเป็นเห็ดที่มีความกรอบอร่อยค่ะ แล้วก็มีความหวานมากๆนะคะ เอามาทำเมนูอะไรก็อร่อยนะ วันนี้เราก็จะทำเมนูแซ่บๆกันค่ะ เอามาผัดกะเพรายิ่งอร่อยเลยนะคะ ใบกะเพราพี่อ้อก็เด็ดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพริกกระเทียมก็จะใช้วิธีตำเอาค่ะ เราก็มาผัดกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยค่ะ เคล็ดลับในการผัดกะเพราให้อร่อยนะคะ เราจะต้องผัดจนพริกกระเทียมหอมฉุนนะคะ บางครั้งเนี่ยพี่อ้อเคยนะคะ เคยทดลองนะ โดยการที่ไม่ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ คือเอาน้ำมันใส่ลงไปแล้วใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราจะผัดลงไปนะคะ รสชาติออกมาเนี่ยจะไม่อร่อยเท่ากับที่เราเจียวหรือว่าผัดจน พริกกับกระเทียมหอมนะคะ อันนี้พี่อ้อเคยทดลองมาแล้วค่ะ <laughs> หลังจากที่เราผัดจนพริกกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ เห็ดออรินจิเนี่ยทำเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ เป็นเห็ดที่ไม่เหนียวค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานก็อาจจะคิดว่าเห็ดขาใหญ่แบบนี้อาจจะเหนียวใช่ไหมคะ แต่ไม่เหนียวเลยนะคะ เป็นเห็ดที่มีความกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ในระหว่างที่เราผัดถ้าเผื่อน้ำแห้งจนเกินไป แล้วก็เติมน้ำสักนิดนึงนะคะ ให้พอมีน้ำขลุกขลิกนะคะ ก็จะอร่อยมากขึ้นค่ะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ ใครชอบปรุงรสด้วยซอสอะไร อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ชอบแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นเลยนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ พี่อ้อก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ผัดกะเพราของเราเนี่ยจะได้มีสีสันที่น่ารับประทานนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้จนเห็ดเขาสุกนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ได้รสชาติกลมกล่อมอย่างที่เราต้องการค่ะ ผัดกะเพราเห็ดเนี่ยบางคนก็อาจจะใส่หมูสับ หรือว่าใส่หมูชิ้น ใส่ไก่ ใส่เนื้อสัตว์อะไรเพิ่มก็ได้นะคะ แต่สำหรับพี่อ้อแล้วเนี่ย พี่อ้อเป็นคนชอบทานเห็ดอยู่แล้วค่ะ ก็เลยชอบที่จะใส่เห็ดอย่างเดียวนะคะ พอเราผัดจนเห็ดสุกแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ ใบกะเพราที่พี่อ้อใส่เนี่ย พี่อ้อก็เก็บมาจากในกระถางที่พี่อ้อปลูกเอาไว้นะคะ พี่อ้อปลูกกะเพราไว้หลายต้นค่ะ แต่ว่าต้นก็ยังเล็กอยู่นะ อ่า ก็ยังโชคดีที่ว่ามีหลายต้นนะคะ ก็เลยพอได้ผัดค่ะ ผัดครั้งหนึ่งก็ต้องเว้นวรรคไปสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ถึงที่จะ เอ่อ เริ่มที่จะเด็ดมาทำอาหารได้นะ เพราะว่าเขาแตกยอดไม่ทันค่ะ ความที่พี่อ้อทานบ่อยมากๆนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนนะ พี่อ้อก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วยค่ะ หน้าตาของผัดกะเพราเห็ดของเราก็น่าทานมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ พี่อ้อชอบที่จะทานเห็ด ชอบทานเต้าหู้ ชอบทานปลานะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาทานอาหารประเภทนี้แล้วเนี่ย จะไม่ค่อยหนักท้องค่ะ ทานแล้วจะรู้สึกย่อยง่ายนะคะ แล้วก็สบายท้องนะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำทานดูนะคะ เมนูนี้นะ พี่อ้ออยากจะให้ลองทำดูค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ และเห็ดสมัยนี้ก็หาง่ายมากเลยค่ะ แค่เราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็หาซื้อเห็ดได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ